สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Young@Heart Show นะคะ ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบกินไอศครีมนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ โดยเฉพาะไอศกรีมโฮมเมดเนาะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนทำไอศกรีมโฮมเมดกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าวัตถุดิบเนี่ยจากธรรมชาติอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีครูสอนมาด้วยนะคะ นั่นก็คือคุณหนุ่มนั่นเองค่ะ จากจินตะโฮมเมดไอศครีมค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ต้องถามคุณหนุ่มก่อน อันดับแรกเลย
ครับ
เป็นมาเป็นไปยังไงคะ ถึงมาทำไอศกรีมโฮมเมด
เมื่อก่อนเราทำงานประจำเราก็เลยอยากหารายได้เสริม
อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็มองว่าเอ๊ะเราชอบกินไอศกรีมอยู่แล้วเนี่ยก็เลยมาลองอยากมาทำไอศกรีมดูศึกษาเรียนรู้อะไร
อ๋อ คือโดยส่วนตัวเป็นคนชอบกินไอศกรีมอยู่แล้วแล้วคิดยังไงอะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นแต่ละเมนูบางทีที่ร้านจินตะโฮมเมดไอศกรีมเป็นแปลกๆเลยอะวัตถุดิบ
อืม ใช่ คือเรามองว่าเอ๊ะจริงๆบ้านเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นเหมือนครัวโลกเรามีวัตถุดิบดีๆแล้วเราส่งออกไปเยอะแยะมากมาย
อืม ค่ะ
ทำไมเราต้องกินรสชาติของวัตถุดิบจากเมืองนอกด้วย
อ
ใช่เราก็เลยเน้นเอาตอนแรกๆเราก็เอาพวกผลไม้ไทยเอาอะไรอย่างงี้มาทำ
ืม ค่ะ
อย่างเสาวรสมะม่วงหรือกระท้อนอย่างเงี้ยครับ
ที่หาได้ง่ายๆของไทย่เนาะ
ใช ใช่ครับ
อืม แล้วเมนูสำหรับวันนี้คือไอศกรีมอะไรคะ
เป็นไอศกรีมมะม่วงครับผมมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ
มะม่วงน้ำดอกไม้นั่นเองแน่นอนว่าเมืองไทยก็ขึ้นชื่อเรื่องมะม่วงน้ำดอกไม้เนาะ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้เราเริ่มกันเลยไหมคะ
ได้ครับผม
เริ่มจากส่วนผสมก่อนเลยเราต้องใช้อะไรบ้างคะ
ส่วนผสมนะครับ1ก็คือเป็นน้ำตาลอ้อยนะครับ
น้ำตาลอ้อย
60กรัมครับผมแล้วก็จะมีมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ150กรัมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นมอีก290กรัมสูตรนี้จะน้ำหนัก500กรัมครับจะตักได้ประมาณ5สกู๊ป
อืม ค่ะ
วิธีการทำก็ง่ายๆเลยครับคือเอาของทุกอย่างเนี่ยมาผสมรวมกัน
ใส่ได้พร้อมกันหมดเลยใช่ป่ะคะ
นะครับ ใช่ครับก็คือเริ่มจากเอามะม่วงก่อนก็ได้ครับง่าย
จริงๆประมาณลูกหนึ่งหรือครึ่งลูกได้ไหมคะ
ๆอันนี้ครึ่งลูกก็พอครับอันนี้เป็นน้ำตาลอ้อยนะครับ
ครึ่งลูกก็ ค่ะ
ใส่ลงไปเลยแรกๆเราอาจจะใส่นมลงไปแค่นิดหน่อยก็พอครับ มันจะได้คนง่ายๆใช่ครับผมใช่ครับแล้วเราก็เอาทุกอย่างเนี่ย
อ๋อ ให้พอคนได้ก่อนแล้วเติมเรื่อยๆใช่ไหมคะ
มาคนรวมกัน อย่างนี้ก็พอได้แหละ
อันนี้ก็คือเหมือนจะมีเนื้อให้เคี้ยวได้นิดๆนะคะ
นิดหนึ่งใช่ครับผมแล้วก็เอานมที่เหลือเนี่ยตามลงไปปึ๊บ คนนิดหน่อย
แล้วก็แค่คนให้เข้ากันแค่นั้น
ใช่คนให้เข้ากันใช่หลักการทำไอศกรีมเนี่ยจริงๆแล้วก็คือการใช้ครีมใช้นมแล้วก็การอัดอากาศเข้าไป
ค่ะ
นะครับผมอันนี้เราก็วันนี้เราก็มีเครื่องทำไอศกรีมมา
ทีนี้เราก็ใส่เครื่องเลยเนาะ
ครับผม
จากนั้นใส่เครื่องแล้ว
ครับ
แล้วเราต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะ
ถ้าเครื่องนี้ก็ประมาณ15นาทีครับผมใช่ครับ
ประมาณ 15 นาที โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 15 นาทีนะคะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอศกรีมของเราเป็นไงกันบ้างค่ะ
ครับผม ได้ครับผม
อ๋อ มันขึ้นมาเป็นไอศกรีมแบบนี้เลย
มันก็
ทีนี้ก็จัดใส่จานเลยเนาะคุณหนุ่ม
ครับผมอย่างงี้เราก็แต่งให้สวยนิดหนึ่ง
เรียบร้อยมะม่วงแล้ว จากนั้นก็เป็นไอศกรีมเนาะใช่ไหมคะ
ครับผม เราก็ตักไอศ
เรียบร้อยนะคะ อย่างที่บอกว่าส่วนผสมที่ทำไปจะตักได้ประมาณ 5 สกู๊ปเนาะก็จะแบบนี้นะคะ
ครับผม
เอาอย่างนี้เอาสักนิดนึงคุณหนุ่มเผื่อใครที่อยากจะชิมรสชาติอื่นๆที่จินตะโฮมเมดไอศกรีมสามารถไปหาชิมได้ที่ไหนคะ
ครับ ครับผมสามารถติดตามได้ในเฟซบุ๊กอะครับชื่อจินตะโฮมเมดไอศกรีมครับผม
ค่ะ แล้วก็มีฝากขายตามร้านออร์แกนิกเนาะ
ใช่ครับผม
โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เรามาดูกันสักนิดนึงนะคะ เป็นรสชาติมะม่วงน้ำดอกไม้เนาะกับน้ำตาลอ้อยนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะเรียบร้อยแล้วสำหรับใครก็ตามที่อยากจะทำแต่ว่าเมื่อกี้ตามไม่ทันตรงส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างขั้นตอนเป็นยังไงสามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะที่ www.misterban.com ค่ะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ย YoungAtHeartShow หมดเวลาแล้วนะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ